กลับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ อยู่กับผมพี่ Nan Neng แล้วก็
ดอยครับ
น้องดอยนะครับผมวันนี้เมนูอย่างกะ
วันนี้ป่านึ่งครับ
ปลานึ่งแล้วก็
บะเตดครับ
หน่อจอมบะเต้ต้มแต่เจ้ามาหลายอย่าง นี่หัวปีชดเลยดีกว่า ขออนุญาตใช้มือเหมือนเดิมนะครับผม ข้าวแรง นึ่งปลา จิ้มแค่ เพราะว่าเขาแก่ไปให้เอาจิ้มหัวแค่ อืมอืมอืม เออ ก่อนปรับพื้นที่โอ้มันงอนมาแล้ว อืมเออ นี่โอเคเลย ยังเอาเนอะอันนี้หน่อจอมคั่ว นี่ก็กุ้งแห้ง กุ้งแห้งคั่ว อืม อืม จัดเลย ตับเต้า อืม หอม ปากนึ่งเนื้อ มีแก้งไหมลูก อืม น้ำจิ้มโหด เชฟ อันนี้เป็น มะแขวง อืม มะหอยขี้นก หรือว่ามะลายขี้นกเนี่ยของแท้ อืม อือหือ ก็ โอ้มันงน มือต่ำแล้วใส่ไปก่อน เอานี้ ต้องแบ่งเหมือนเอามากวาด ตึง อันอย่างก็ดีกินแต่วันนี้ได้ อืม น้ากี่บาท อืม
อืมได้ค่ะ อันนี้มันใหญ่
วางไว้ก่อนนี่ก่อน เออก็มีวิธีกัน วางไว้ อืม จับล็อกมัน <laughs> กินข้าวแรงกันยังหมู น้ำเต้ากับหวานจุ้ยๆ แต่มันร้อน มันงนนะขนาดช่วงนั้น ช่วงหน้าฝนนะ <coughs> ต้นหอม อืม กังวล น่าโมโหมาก อืม ดอกกระหล่ำ อืม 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 ว่ากินปลานั่งนอกจะฉลาด พอแมวกินปลาตลอดเลย มาหันมันอ่านหนังสือออก <laughs> ปลา ลวกเอาทำไรเนาะ อืม เออขึ้นขึ้นมา นึ่งแล้วก็แบ่งให้มันหลวง อืม ฝีมือน้องดอยนะ น้ำจิ้มกับน้องดอยตับ เดี๋ยว เดี๋ยวควันนิดหน่อย งง อันนี้มาจี้เลยให้เจ้ากินนักอ่ะ นี่ก่อน มาจ่อมกับกุ้งแห้งนี่ กุ้งแห้งเม็ดหลวงนะแนวเฟ้ยเลยนะ ตึงหม้อของมัน จับมันลำ อืม พักอ่ะ มันน้ำจ้ะ น้ำต้ม ป่าฮะ มีคนพิมพ์มาบอกว่า ปลาลูกกินนอนนักจะขาดสารอาหารปะ จริงๆอาหารบ้านนอก สารอาหารปะเลอะนะครับ คิดเพราะว่าแกงแคเนี่ย ครบทุกอย่างเลยนะครับในแกงแค เป็นป่าอย่างมั้งนะ มันเป็นป่าทะเลกันนะ โอ้กั้ง อืม ปลากระเหมาะชิ้นแน่นเดียว เจ้ามันงงนะ นี่เอาบรรยากาศ พื้นก็บะขาม มาพอ ข้าวหมดถ้วยก็ กินของเกิงบ่ อืม ชิมเลยนะ ชิมมาสักเพิ่มหนึ่งเลยน่าฮักขนาดนั้น อืม แต่เนื้อนะฮะ น้ำเต้า อิ่มก็ กับข้าวอย่างก็กินได้หมอกอิ่มนะ จกกันตามเท่านั้นเหรอ ตามเนี่ย อืม หัวนี่เดี๋ยวไปเข้าหลังกล้องครับ ถ้าเข้าหัว คลิปยาวแล้ว ใช่อย่าง อืม อิ่ม ไม่ว่าจะเป็นเมนูอย่างก็กินได้แค่อิ่ม ต้นหอมต้นต้น ปลาสักหน่อยเนาะ ด้วยอิ่มไหมนี่นี่มากินข้าวน้อยหน่อยลูก บะลอมนี่ป่ะ
ล้ำ
หัวอ้วนนี่
อิ่มละ
เนาะ โอเคกับเมนูบ้านๆนะครับผมก็ อิ่มเป็นที่เรียบร้อยข้าวหมดเมนูข้าวหมดถ้วย <laughs> วันนี้ก็มีป่านึ่ง นะ หนอจอมอย่างวนเวียนอยู่ต่ำวันนี้อาหารบ้านนอกนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ กับผมแล้วก็
ได้ครับ
น้องดอยนะครับ ก็ต้องขอให้ผู้คนที่เข้ามาพอคลิปนี้นะครับ จงหิมะกาขึ้นโชคดีมีเงินใจถูกเลขถูกหวย เจริญทางโลกและทางธรรมทุกคู่ทุกคนนะครับ ไปป้ากันในคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ยิ้มเหรอ <laughs> โอเค